มาถึงอีกหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญครับในดวงใจนิรันดร์จะพาคุณผู้ชมไปร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามร่วมสัมผัสกับเสน่ห์ความวิจิตรพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งวันนี้ครับหนึ่งแขกรับเชิญท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะท่านศาสตรัตน์มัดดินค่ะท่านเป็นภัณฑารักษ์ประจำพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับเรียนถามคำถามแรกเลยนะครับเรื่องของความเป็นมาในส่วนของพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอยากให้เล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันในช่วงนี้ก่อนครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ คือพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเรานะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกิดจากพระราชดำริในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ท่านนะคะ ต้องการให้ เมืองไทยนะคะ มีแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับผ้าไทย แฟชั่น เครื่องแต่งกายนะคะ ประวัติศาสตร์การแต่งกายต่างๆค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะในส่วนของวัตถุประสงค์ค่ะที่มีการจัดแสดงเห็นว่ามีโซนต่างๆมากมายเลยวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรคะ
สำหรับการจัดแสดงในแต่ละโซนคือจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ผ้านิทรรศการต่างๆอะค่ะก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดที่แตกต่างกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะนิทรรศการที่เรามีเนี่ยมีทั้งหมดสามนิทรรศการนะคะ ถ้าใครมาชมก็จะได้ชมสามนิทรรศการนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม นิทรรศการสิริราชภัสราบรมราชินีนาถแล้วก็นิทรรศการราชภูสิตาภรณ์สยามอย่างนิทรรศการล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดมาก็คือนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม เป็นนิทรรศการที่จัดแสดงฉลองพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบค่ะ แล้วก็นิทรรศการสิริราชภัสราบรมราชินีนาถจัดแสดงฉลองพระองค์แบบสากลนะคะก็คือชุดแบบฝรั่งของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เราแบ่งเป็นแต่ละทศวรรษว่าแต่ละช่วงสิบปีของพระองค์ท่านเนี่ยท่านมีรูปแบบว่าสไตล์การแต่งกายแบบใดนะคะแล้วก็อีกหนึ่งนิทรรศการคือราชภูสิตาภรณ์สยามอันนี้จะแสดงผ้าโบราณในราชสำนักของไทยนะคะแล้วก็ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือฉลองพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ครับภายในพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถต้องบอกว่าประกอบไปด้วยนิทรรศการสำคัญสำคัญรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเราพยายามที่จะทำนิทรรศการแต่ละนิทรรศการให้ให้ดูมีความน่าสนใจอย่างเช่นห้องที่เมื่อสักครู่นี้พูดไปที่เป็นห้องชุดไทยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคือนอกจากตัวฉลองพระองค์ที่มีมีความสวยงามแล้วก็มีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมการแต่งกายของเราแล้วเนี่ยเราก็พยายามใส่เนื้อหา องค์ความรู้ต่างๆที่เข้าถึงง่ายด้วยนะคะคือถ้าใครได้มาชมมันจะมีห้อง immersive ห้องหนึ่งที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การแต่งกายได้แบบคือแค่คุณดูห้องนี้ห้านาทีคุณก็จะเข้าใจประวัติของชุดไทยพระราชนิยมในปัจจุบันแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือ
อืม
ก็คือพยายามจะใส่ในสิ่งที่คนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาต่างๆให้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 เข้าถึงง่ายอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของฉลองพระองค์ที่มีการจัดแสดงค่ะ เห็นว่าแต่ละชุดก็มีที่มามีประวัติความเป็นมามากมาย ในส่วนของรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับฉลองพระองค์อันนี้แต่ละชุดก็คือคือรายละเอียดค่อนข้างมีมี detail ที่ที่ที่น่าสนใจอย่างเช่นถ้าเป็นฉลองพระองค์ที่เป็นชุดไทยอย่างเช่นชุดไทยเรือนต้น ก็จะมีงานปักประดับซึ่งชุดไทยที่เป็นชุดไทยเรือนต้นเนี่ยเป็นงานปักฝีมือของช่างไทยด้วยนะคะคือ
อืม
คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านจะมีแต่ช่าง จากต่างประเทศหรือเปล่าจริงๆแล้วนะคะพระองค์ท่านเนี่ยทรงใช้ช่างไทยมาก่อนที่จะใช้ช่างชาวต่างชาติด้วยซ้ำนะคะ
อืม
หรือแม้แต่ ชุดที่เป็นชุดที่หลายๆคนน่าจะแบบคุ้นตาอาจจะเป็นชุดผ้าไหมมัดหมี่ที่อยู่ในห้องศรีราชปนัดดาบรมราชินีนาถก็จะมีรายละเอียดของผ้าไหมมัดหมี่รวมไปถึงงานปักประดับที่สวยงามนะคะคือฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านแต่ละชุดเนี่ยจะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับ ทั้งประวัติศาสตร์การแต่งกายของผ้าไทยหรือ การผสมผสานระหว่างเทคนิคการตัดเย็บแบบฝรั่งกับการผสมผสานการใช้วัสดุแบบไทยเข้าด้วยกันซึ่งถ้าใครได้มาชมจะจะชื่นชมแล้วก็จะจะค่อนข้างแบบว่ารู้สึกชื่นชอบในในการผสมผสานวัสดุต่างๆเหล่านี้เข้าด้วยกันของสองพระองค์มากๆ
อืม
ค่ะ
ครับ ในส่วนของไฮไลท์นะครับ
ก็
แล้วก็ความน่าสนใจต่างๆ ในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ผ้านิทรรศการในครั้งนี้ มีส่วนใดที่ต้องบอกว่าไปชมแล้วห้ามพลาดบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือหนึ่งชุดไทยพระราชนิยมที่ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมซึ่ง ที่ห้ามพลาดเพราะว่า น่าจะเป็นครั้งแรกที่จัดแสดงชุดไทยพระราชนิยมพร้อมกันทั้งแปดแบบ อันนี้คือหนึ่งในไฮไลท์แล้วก็อีกอีกห้องนึงคือเอ่อ
อืม
immersive ที่เมื่อกี้เอ่อพูดไปนะคะคือมันจะเป็น
อืม
ห้องที่อยากให้ทุกคนแบบได้มาชมแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เราเปิดโอกาสให้ ถ้าใครได้เคยมาชมจะทราบว่าจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ผ้าเมื่อก่อนเราจะไม่เปิดโอกาสให้ถ่ายภาพเพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันที่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาถ่ายภาพในในห้องของเราด้วย
ครับ
แล้วก็อีกห้องหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือฉลองพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เป็นฉลองพระองค์บรมราชาภิเษกค่ะ
ค่ะ ก็ หลาย ๆ ท่านอยากไปแน่นอนนะคะ
ครับ อืม
ก็จะได้ไปสัมผัสกับเสน่ห์ความวิจิตรของผ้าที่หาชมได้ยาก นอกจากนี้ค่ะ ผู้ที่เข้าชมจะได้รับอะไรนอกจากได้สัมผัสกับเสน่ห์ของผ้าไทยค่ะ
จริงๆหลักๆนอกจากเสน่ห์ของผ้าไทยแล้วคือที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไทยประเภทต่างๆเพราะว่าบนฉลองพระองค์ที่พระองค์ท่านทรงตัดเย็บบอกที่ที่พระองค์ท่านทรงเนี่ย มีผ้าไทยหลากหลายชนิดมากคือถ้าทุกคนได้มาชมทุกคนจะเห็นว่าจริงๆแล้วความสวยงามของผ้าไทยมันหลากหลายมากผ้าไทยมีหลากหลายประเภทคือไม่ใช่แค่ที่เราเห็นเป็นผ้าไหมมัดหมี่แต่ว่ายังมีผ้าจกผ้าขิดผ้าแพรวารวมไปถึงผ้ายกทองคือคุณจะได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ ถ้าเป็นคนที่ชอบเอ่อความเป็นแฟชั่นทุกคนจะเหมาะมากที่คือเหมาะมากที่ทุกคนจะได้มาเรียนรู้เพราะว่ารูปแบบฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านคือไม่มีความล้าสมัยทุกอย่างคือ
อืม
อืม
timeless คนที่ได้มาชมฉลองพระองค์หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้แม้ฉลองพระองค์นี้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วแต่ทุกวันนี้รูปแบบของฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านยังคง
ค่ะ
ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมาะมากที่ทุกคนจะได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการแต่งกายค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนสำคัญอีกหนึ่งเรื่องครับพิพิธภัณฑ์ผ้าครั้งนี้เนี่ยเปิดให้บริการในวันและเวลาใดบ้างและแน่นอนครับผู้เข้าชมจะต้องแต่งกายอย่างไรที่ถูกต้องครับ
ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะเปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะถึงสี่โมงครึ่งค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงการไว้อาลัยนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งกายก็คือทุกคนต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะสุภาพสตรีสวมกระโปรงนะคะแล้วก็กระโปรงยาวนะคะไม่ไม่สวมเสื้อคอกลม แล้วก็ถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็ใส่กางเกงขายาวไม่สวมกางเกงยีนค่ะแต่งกาย ตามที่ทางพระบรมมหาราชวังได้ทำเอกสารการสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆออกมาค่ะ
อืม
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากจะให้ฝากเชิญชวนค่ะ ผู้ที่สนใจจะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ค่ะเอ่อก็คืออยากฝากนะคะพิพิธภัณฑ์ผ้าคือสำหรับคนที่คืออาจจะยังไม่เคยรู้จักพิพิธภัณฑ์ผ้าเลยนะคะถ้าได้มีโอกาสเข้ามาในพระบรมมหาราชวังช่วงนี้นะคะ อยากให้ลองแวะเข้ามาหลังจากที่ได้ไปถวายความอาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์ผ้าเราอยู่ทางด้านขวา
ครับ
เวลาท่านเดินมาแล้วเนี่ยสามารถเข้ามาได้เพราะว่าค
อืมื
อถึงคุณจะไม่ได้สนใจเรื่องการแต่งกายแต่อยากให้ลองเข้ามาชมนิทรรศการที่พวกเราพยายามจะให้ทุกคนได้ชมก่อนเพราะว่าการจัดนิทรรศการของเรามันเชื่อว่าได้ได้ได้เข้ามาชมอ่ะทุกคนจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่นิทรรศการที่น่าเบื่อคือทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับ
อืม
วัฒนธรรมการแต่งกายรูปแบบการแต่งกายฉลองพระองค์แล้วก็ความสวยงามแล้วก็มาตรฐานของพิพิธภัณฑ์ผ้าที่พวกเราพยายามทำให้ โครงการนี้ของพระองค์ท่านมันออกมาดีที่สุดคืออยากให้ลองเดินเข้ามาชมเพราะว่าคุณจะได้อะไรไปมากกว่าสิ่งที่คุณคิดแน่นอนค่ะ
ครับในช่วงท้ายนี้ครับฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการครับให้มาชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกันมากๆเลยเชิญชวนสักครั้งครับ
ค่ะ เอ่อถ้าถ้าใครมีโอกาสนะคะก็ก็อยากจะให้ลองแวะเข้ามานะคะคือนอกจากตัวนิทรรศการที่เราพยายามจัดให้มีความสวยงามแล้วก็น่าสนใจแล้วนะคะเรายังมีร้านค้าพิพิธภัณฑ์นะคะที่จะมีของที่ระลึกทั้ง
อืม
อืม
ของที่ระลึกผ้าเองนะคะแล้วก็เป็นของที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับพระบรมมหาราชวังด้วยนะคะตรงนี้คือหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าถ้าถ้าได้ลองเข้ามาแล้วรับรองว่าทุกคนทุกคนจะต้องชอบที่นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณนะคะ คุณศาสตรัตน์มัดดินนะคะ ภัณฑารักษ์ประจำพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เชิญชวนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
อืม
ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มีโอกาสนะคะเข้าไปชมผ้าที่เรียกว่าเราอาจจะเคยเห็นในภาพประวัติศาสตร์มามากมายตามสารคดีที่เป็นฉลองพระองค์มาจัดแสดงให้ที่นี่แล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ยังเรียกว่าเมื่อกี้เท่าที่เห็นภาพเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเข้าไปน่าจะต้องใช้เวลากับแต่ละฉลองพระองค์เนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวเพราะแต่ละชุดเนี่ยมีดีเทลมีรายละเอียดที่น่าสนใจและมีความงดงามมากๆและอย่างที่ท่านภัณฑารักษ์บอกไปว่าแต่ละภาพมีแต่ละฉลองพระองค์เนี่ยมีประวัติศาสตร์ทั้งนั้นนะคะเพราะว่าแล้วก็เป็น
อืม ครับ
timeless คือไม่มีวันเอาไม่ไม่มีวันเชย
ใช่ ร่วมสมัยตลอดเวลา
ใช่
เอามาดูกี่ครั้งครับ
ค่ะ
ก็ยังคงมีความงดงามอยู่นะครับ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็นสิบ สิบปีแล้ว แต่ก็ยังเห็นถึงความทันสมัย
อืม ค่ะ
เห็นถึงความร่วมสมัยนะครับ และแน่นอนว่าสามารถถ่ายภาพได้ด้วยใช่ไหมครับ อ่า
ใช่ครับถือเป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะให้เข้าชมแต่ว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้แล้วแล้วก็
ครับ ไม่อนุญาตอืม
น่าจะถูกใจโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในเรื่องของแฟชั่นในเรื่องของท่านที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์ต่างๆหรือแม้แต่
ครับ อืม
หลายๆท่านที่อาจจะเป็นคนชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยก็สามารถไปชมได้แล้วก็น่าจะมีความประทับใจเพราะขนาดเราเห็นแค่ภาพผ่านทางหน้าจอเนี่ยเรายังเห็นได้ถึงความงดงามเลย
ครับ อืม ใช่ครับ นี่คือเรื่องราวที่ทางด้านของรายการนะครับ ภูมิใจนำเสนอกับคุณผู้ชมในดวงใจนิรันดร์